อันนี้เป็นแปลงมะเขือเทศที่เราเตรียมจะรื้อแล้วนะคะ แต่ว่า มันยัง เป็นผลเยอะอยู่เลยอะค่ะ เก็บไม่ทัน นี่นะคะ นี่ค่ะ กินไม่ทันอ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะรื้อแปลงกันวันนี้แล้วนะคะ ก็เลย อ่ะ เก็บอีกรอบแล้วกัน แล้วก็ อาจจะแจกนะคะ ที่นี่มะเขือเทศคือช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ยค่ะ คือที่นี่ยังหนาวอยู่เนาะ คือราคามันไม่ได้สูงอะค่ะ มันตกโลนึงประมาณแบบ สิบบาท สิบห้าบาทอะไรเงี้ย แล้วก็มันไม่ได้เป็นที่นิยมสำหรับสำหรับคนอีสานที่เอามาใช้ตำส้มตำอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยดูดิ แดงเจ๋เลย สวยมากเลย ถ้าเป็นแอปเปิลนะ งามงาม ดูดิ สวยมากเลยค่ะ คือจ๊ะเป็นคนชอบกินนะ คือที่ปลูกเนี่ยปลูกจะกินปลูกแค่แบบไม่ถึงสิบต้นอะ แต่มันเป็นดกมาก แต่ประเด็นคือกินไม่ทัน กินเองไม่ทัน ปลูกง่ายนะคะมะเขือเทศอะปลูกไม่ยากเลย แต่ว่าต่อให้ใช้ทำเมนูอะไรต่อมีอะไรแล้วก็ยังไม่ทัน เพราะว่ามันไม่ได้มันเป็นวัตถุดิบที่ไม่ได้ใส่เยอะค่ะ กินเล่นก่อนแล้วอะไรก่อนแล้ว <laughs> ก็ยังไม่หมด จริงๆยังไม่ค่อยอยากจะรื้อแปลงสักเท่าไหร่ แต่ก็ มันไม่มีคนกินมันก็ไม่มีประโยชน์แทนที่ไปปลูกอย่างอื่น มันก็ เสียเนื้อที่เปล่าๆเนี่ยดูดิ จึ๊บ มีลูกแฝดด้วย นี่ฝาแฝด คือจะว่าคนที่อยาก คือเมื่อก่อนจะจะมีความตื่นเต้นกับการได้เก็บพืชผักอะไรอย่างงี้มากเลยนะ คือแค่ได้เก็บก็ก็แฮปปี้แล้วอะ ร่วงเยอะมากด้วยนะคะ กินไม่ทันจริงๆ คนงานก็ไม่กิน เยอะมากอะ เขาข้ามไปฝั่งนู้น โอ้ยลูกนี้สวย อุ้ยอุ้ยไม้ไม้ค้ำร่วง ไม้ค้ำร่วง ลูกนี้สวย เดี๋ยว ข้ามไปเก็บฝั่งนั้นก่อน เนี่ยยังพอมีอีกเยอะเลยค่ะ ดูดิ เฮ้ยเสียดาย เนี่ยเราไม่ได้ใส่ยาก็มีแบ่งพวกหนอนพวกแมลงกินกันบ้างนะคะ ดูดิ ร่วงเพียบเลย